นี่นะคะเราคีเส้น เราใช้ถุงทั้งหมดถุงนึงเลยนะคะ ใช้ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะและอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะเพราะเราใช้ถุงใหญ่นะคะคลุกเคล้าเส้นให้เข้ากัน เพราะใช้ถุงใหญ่ต้องใช้เยอะหน่อยซีอิ๊วขาวเทใจหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยเทน้ำน้ำมันหอยเทใจหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนช้อนโต๊ะประมาณครึ่งครึ่งเพราะมันหกไปเยอะหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะและอีกครึ่งช้อนโต๊ะผงผักแคช้อยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเลยเพราะมันพูนน้ำตาลหล่อฮังก๋วยนะมันก็จะพูนๆนิดๆหนึ่งช้อนโต๊ะพริกป่นประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะพอคะน้านำไปลวกนะคะขยี้ไข่นะใช้น้ำมันถั่วเหลืองสำหรับขยี้แล้วก็ตักผักขึ้นไว้ทอดไก่ผัดไก่ใส่ไข่ลงไปผัดที่หลังอันนี้ถ้าผัดที่หลังมันจะได้เป็นก้อนก้อนกว่านะเดี๋ยวไปผัดก่อนที่เราไปลวกนะเอามาคลุกอีกทีผัดอีกทีเดี๋ยวต้องไปผัดก่อนมาไอ้เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วอกไก่ใส่คะน้าลวกก็เสร็จแล้วนะมันก็จะแตกต่างจากเส้นอื่นเพราะเส้นใหญ่เนี่ยไม่จำเป็นต้องลวกเพราะมันคลุกกับน้ำมันมาเยอะอยู่แล้วก็ผัดได้เลยเป็นไม่จำเป็นเวลาผัดไม่ต้องใส่น้ำอะไรทั้งสิ้นส่วนก็ใช้น้ำมันเยอะพอสมควรพอทอดไข่นะคะ